มันอะไรนะ
วันเสาร์ใบหนึ่ง อะไรวะ
นอนอยู่บ้าน
เมื่อกลางวันกันต่อนะจะไปลืมเสาร์
เป้าเสาร์ไปเลยคนก็ลืมว่าเสาร์วันอะไรวะอะไรกันนอนอยู่บ้าน
ข้าวพี่เปิ้ลเลย
เดี๋ยวเราจะต้องเตือน
มันไม่อยู่ในจิตใจเราเหรอ
พรุ่งนี้เรามีนัดกันนะ อย่าลืมล่ะ
อันนี้จะทำให้คนนี้
อ๋อไม่เดี๋ยวลงคลิปพรุ่งนี้ให้ไงเราลงคลิปไปวันพรุ่งนี้เสร็จปุ๊บมันจะเป็นพรุ่งนี้ เขาเหมือนเป็นแบบ
เป็นวันที่ ทุกคนรวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมาย
มันไม่ใช่ นัดกันเป็นเดือน
มารับฟังคำสั่งสอนอีกวัน
โอ้พระศาสดา แล้วกูโดนเยอะแน่เลย
เต็มเต็มมาก
เป็นวันสำคัญวันหนึ่งเขาเรียกว่าวัน BrightDay
มีอะไรให้สำคัญ
ตั้งใจเล่นจะตีตายเลยบอกว่าทุกวันมันไป
วันไบรท์บูชา
มันเริ่มจะไม่มาคนลงกันหมดแล้ว
มันเริ่มจะเผยแพร่ไม่ได้
ไปไหนมาน่ะ ประชุมอะไรกันน่ะ นะ โอเค มาผมครับ แม่บอกแล้ว ไม่เอาเลยครับ
ไม่มีเล่นตัว
ว่า